เรื่องคลื่นและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
นำเสนอโดยครูสุริยาวนาสอน
สมาชิก
สวัสดีครับผมเด็กชายชินุชาเสือเลขที่4ครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายติวแสงสุขเลขที่6ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจิรวัฒน์สุพันธ์เลขที่ 3 ครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายจักรพันธ์ธนพัฒนาโชติเลขที่2ครับ วันนี้เราจะมาอธิบายเรื่องคลื่นนะครับ โดยการโยนหินลงน้ำนะครับผมไปชมกันเลยครับ
คลิปที่เรานำมาเสนอในวันนี้นะครับ คือคลิปคลื่นบนผิวน้ำนะครับ และเพื่อนๆสงสัยกันไหมครับว่าคลื่นเกิดขึ้นได้ยังไง มีส่วนประกอบของอะไรบ้าง แล้วคลื่นมีกี่ชนิด ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เชิญรับชมรับฟังคลิปนี้ได้เลยครับ คลื่นที่เกิดขึ้นในคลิปนะครับ คือคลื่นกล และทิศทางในการเคลื่อนที่ของคลื่นคือคลื่นตามขวาง ชนิดของคลื่นจำแนกตามตัวกลางที่ใช้ในการเคลื่อนที่มี 2 ประเภทดังนี้ 1. คลื่นกล เป็นคลื่นที่เคลื่อนที่โดยอาศัยตัวกลาง ซึ่งอาจเป็นของแข็ง ของเหลว หรือก๊าซก็ได้ 2. คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไม่อาศัยตัวกลาง ซึ่งเรียกว่าการแผ่รังสี
ชนิดของคลื่น จำแนกตามการสั่นของอนุภาคตัวกลางมีสองประเภทดังนี้ 1. คลื่นตามแนวขวาง คลื่นที่ทำให้อนุภาคของตัวกลางที่คลื่นเคลื่อนที่ผ่านมีการเคลื่อนที่ไปกลับในทิศทางที่ตั้งฉากกับทิศทางที่คลื่นเคลื่อนที่
2. คลื่นตามยาว คลื่นที่อนุภาคของตัวกลางเคลื่อนที่ไปมาในแนวเดียวกันกับทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่น
1. สันคลื่น คือตำแหน่งสูงสุดของคลื่น 2. ท้องคลื่น คือตำแหน่งต่ำสุดของคลื่น 3. แอมพลิจูด คือระยะการกระจัดสูงสุดของคลื่น วัดจากตำแหน่งสมดุลแทนด้วย a 4. คาบ คือช่วงเวลาในการสั่นหนึ่งรอบของอนุภาค มีหน่วยเป็นวินาทีแทนด้วย t 5. ความถี่ คือจำนวนรอบที่อนุภาคสั่นใน 1 วินาที มีหน่วยเป็นรอบต่อวินาทีหรือเฮิรตซ์ 6. ความยาวคลื่น คือระยะทางที่คลื่นไปได้ในช่วงเวลาของหนึ่งคาบ หรือแทนด้วยแลมบ์ดา
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอเรื่องคลื่นและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้รับความรู้จากคลิปนี้นะครับ ฉะนั้นพวกเราขอตัวลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย